ครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมด็อกเกมเมอร์อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมขอเท้าความก่อนนะครับคลิปซีรีส์ของ Blox Fruits เป็นการเก็บเวลตั้งแต่เวล1ถึงเวล2200นะครับเรายังไม่รู้ว่าเราจะใช้เวลาในการเวลากี่คลิปในการถึงเวลตัน แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนที่เรากำลังฟาร์มอยู่มัน เกมอัปเดตหรือไม่ถ้าเกิดเกมอัปเดตเราก็จะฟาร์มจน max นะครับผมเดี๋ยวซีรีส์นี้จะมีซีรีส์แจกของสำหรับผู้ใจดีด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะบอกที่หนึ่งของซีรีส์นั้น แต่จะมาเร็วๆนี้แหละครับผมตอนนี้เรามาเริ่มฟาร์ม map Blox Fruits กันดีกว่าครับ map Blox Fruits ก็คือ map วันพีซที่แบบ King Legacy ครับเราหยุดโปรเจกต์ของ King Legacy ไว้ก่อนเดี๋ยวผมขอขึ้นรูป map Blox Fruits ให้นะครับผมตอนนี้เราก็มาเดินสำรวจก่อนครับตอนนี้เรามาฟาร์มตั้งแต่ความรู้เหลือศูนย์เลยนะครับผมตอนนี้ดูเลือกดาบคาตานะไม่มีตังค์อ่ะ1,000โคตรแพงเลยโคตรแพงเลยมารับ quest ก่อนนะครับไม่ฆ่า bandit นะครับผม5ตัวโอ้ได้350ราคาไม่กี่ quest เราก็ได้ดาบเล่มหนึ่งแล้วนี่นา หวดหวด นี่แล้วก็ตีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนเราจะครบ5ตัวนะครับผม ซ้อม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 แล้วเราก็มี skill ให้ใช้ด้วยนะครับผม เนี่ย damage ไม่มีแหละต่อยธรรมดาเถอะ นี่เนี่ยนี่นี่นี่เนี่ยนี่นี่ ก็ต่อยต่อย ต่อยนี่ นี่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  นี่ นี่ ครบอีกตัวเดียวแล้วก็ครบ5ตัวนะครับผมตอนนี้ โคตรเยอะเลย จะตีตรงนี้จนถึงเวล5นะครับ แล้วเราก็เหมือนจะเป็นเวล10มั้งครับแล้วก็เราก็ไปเกาะตรงเกาะข้างหน้าที่จะไปเกาะลิงนะครับผมก็ต่อยแบบเดิมเลย นี่นี่นี่ฟาร์มไปเรื่อยๆ เอาได้ candy กาด้วย candy น่าจะไปแลก EXP คูณ2สำหรับฟาร์มได้ ตาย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 ไม่ตาย นี่ต่อยต่อย ต่อยดิต่อยดิต่อย ต่อยต่อยต่อย ต่อยต่อยต่อยแล้วก็ up status จะ up เป็น melee up เป็น melee melee อย่างเดียวเลยแล้วกันลืม up defense ไม่เป็นไร แต่เราฟาร์มไว้ตรงนี้ไว้ สักอีก5เวลเนี่ยเราก็น่าจะได้ up defense น้อย damage ก็จำเป็นกว่า defense นะครับตอนนี้ เราจะ damage เพื่อในการฟาร์มเร็วขึ้น ถ้าเกิดมันตีเราไม่โดน defense ก็ไร้ค่าแต่หลังๆมอนโหดมาก แล้วก็ต้อง up defense ไปก่อนนี่แหละ เราล่อรวมมอนดีกว่าครับผมจะได้เร็ว จะทวีคูณความเร็ว เอ๊ะมอนไม่มา ขออนุญาตที่พูดดังมานะครับพอดีว่าที่บ้านมีคนนอนอยู่ด้วยแล้วก็ที่ไม่ได้อัดคลิปนั้นก็พื้นที่ไม่สะดวกเนาะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็กลับมาอัดคลิป เป็นโปรเจกต์ใหญ่แล้วครับจะกลับมาคลิปอ่ะแตกซะแล้วโน่ทำไมร่างกายเราบอบบางขนาดนี้ ผมว่าใช้ดาบฟาร์มดีกว่าเนาะเรามีเงิน1,000แล้วเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าค่าเรือที่จะไปเกาะลิงมันใช้เงินเท่าไหร่เราค่อยไปกันเดี๋ยวเราไปมั่วไม่ได้เดี๋ยวเราจะหลงทาง นี่ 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 แล้วก็ตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อย ตายดิตายแล้ว ต่อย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  ต่อยครับคุณดูที่ดูอยู่ ว่างๆก็จิบกาแฟดูไปด้วยนะครับหรือว่ากินข้าวดูไปด้วยก็ได้นะครับผม นี่ใครเป็นเหมือนผมมั่งชอบกินข้าวตอนดูคลิปไปด้วยถ้าเกิดไม่มีคลิปดูโหกับข้าวไม่อร่อยดู ASMR โคตรอร่อยกันเลยทีเดียวไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวขึ้นรูปอาหารให้สักรูปแล้วกันนี่ขึ้นกุ้งเผาให้เลยยั่วน้ำลายระหว่างดูคลิปได้ไปหาอะไรกินได้มาดูคลิปผมต่อได้ดาบมาแล้วนะครับผมเล่มหนึ่งเราก็ซื้อโบสบาทนี่มีตังค์อยู่โอเคก็ขับไปเลยยังไม่มีเงินมากพอในการอ้าวชิบหายกดอัพผิดไม่เป็นไรยังไม่มีเงินมากพอในการซื้อผลก่อนนะครับผมไปกันต่อยาวๆเลยอ่ะเมื่อกี้มีแผนที่เดี๋ยวเราไม่ได้ดูเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่เกาะนี้แล้วกันเผื่อทีมีทางสลับไปต่อนะครับแผนที่ของเกาะนี้ครับ Blox Fruits มีอะไรให้ทำเต็มเลยครับตั้งแต่ทำผลตื่นอีโวเผาอะไรอย่างหลายๆอย่างคือครบเลยครับ ครบน้ำครบเนื้อ ก็จะ ทำอะไรพวกนี้ไปด้วยครับจะได้ครบน้ำครบเนื้อไปเลยเราไม่ได้รับ quest อ่ะเนี่ย quest เราอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวนะเราตีเลยไม่รับ quest หรอตรงนี้คือ shop โบสที่รับ quest อะข้างบนนั่นไงใช่ปะใช่แหละมันเป็น shop อะก็ที่เรียกแชงโค้ดด้วยที่รับ quest เราอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหกลางมองไม่เห็นจบแล้วคาลิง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  นี่ เฮ้ยเจ็บนะเฮ้ย นี่ชนเลยชน ตึ๊ดตึ๊ดมาอย่าทำร้ายกันนี่ M2 M2 ไม่ได้ M1 แล้วกัน M1 กับ M2 อะเดี๋ยวบางคนก็คืออะไร M1 ก็คือคลิกซ้าย M2 คือคลิกขวานะครับผม นี่ ได้ดินี่ได้เวลแล้วลุกขึ้นให้มากแต่หลังๆก็ไม่ได้ให้ขนาดนี้หรอกหลังๆมียากจัดจ้านเลย แรกนี่ให้เป็นธรรมดา หลังๆอย่าไปถามถึงมันเลย นนอย่านะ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  อ้าวแตกซะแล้วเราวิ่งมาใหม่อังกี้เวล14แล้วเวล10ก็แรกๆก็จะน่าจะสู้ไม่ได้แบบนี้เลยครับแต่หลังๆเราเวลเท่ามันน่าจะสู้ได้ นี่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ไปนี่ไปนี่ไปนี่เดินไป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  จึ๊บจึ๊บนี่ จึ๊บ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  ก็ทำการตีเจ้าลิงน้อยไปเรื่อยๆเลยครับผม แล้วก็เสร็จ quest แล้วครับแต่เหลือแค่ตัวเดียวแล้วก็เสร็จ quest แล้ว quest นี้ได้เงิน800ได้ EXP 1,800นี่ไงขึ้นเวล14แล้วก็เอา ดื่มดีนะไม่มีผลไม่นั้นตาย ขออัพเลือดสักหน่อยแล้วกันแล้วก็มีอัพ melee ดีกว่าเอา melee ฟาร์มดีกว่าในการอัพ status ยังไงก็แนะนำได้นะครับผมช่วงแรกนี่ก็ไม่ได้ค่อยเล่น Blox Fruits บ่อยด้วยก็เลยไม่ค่อยรู้ว่า status มันอัพกันยังไงมีอะไรอ่ะไม่มีอะไรบ้านต้นไม้ถ้าเกิดบ้านต้นไม้ชีวิตจริงมีแบบนี้นี่โคตรน่าอยู่สบายเลยเนี่ยมันนั่งตกปลาตรงเนี้ยโอ้โหเช้านั่งปิงปิกนิกกัน นี่ ไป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  ก็ไปต่อเรื่อยๆเลย ไหนก็เนาะ เราก็ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผม
Okay.
ไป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  ไปแต่คลิปหน้าผมจะเติม Robux มาด้วยแล้วก็ไปซื้อดาบจะรู้ดาบอะไรมาฟาร์มอีกครับผมจะได้เร็วในการฟาร์มด้วย แต่วันนี้เรามารีบหน่อยเราเลยไม่ได้เอาพวกยูรุหรือพวกดาบอะไรมาด้วยนะครับผม เอาแตกใช่แล้วบางทีเลือดมันก็จำเป็นนะครับเนี่ย บางทีเลือดมันก็จำเป็นเลือดมันก็ไม่ได้ของล้อเล่นเหมือนกันนะเนี่ย20มิลลิก็ได้จะได้ กาวสแมัชกระทืบพื้น จะได้กระทืบดินแล้วไม่ได้กระทืบพื้นมันต่อยดินนะไม่ได้กระทืบแต่ไม่ได้กระทืบเหมือนก็เหมือนต่อยลงดินมั้ง เปิดฟาร์มนี่โอ้โหดาบดีกว่าเยอะเลยดาบตีระยะไกลได้ ใช่ดาบดีกว่าเยอะเลย อัพดาบดีกว่าเรา ต้องไปเอามาหลอกไปนั่นนะ อัพถึง20อะอัพดาบดีกว่า ไปรับ quest ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราเสียเลือดฟรีนะครับเพราะว่าการรับ quest เราจะได้ quest เพิ่มด้วยแล้วได้ EXP ด้วยเนาะมันจะคุ้มกันไปอะครับมีก็อดซิลล่าด้วยก็อดซิลล่ามันจะอยู่อีกเกาะนึงนะครับผมมาดูดีกว่าไม่เห็นมีอะไรเลยเอ้ย เราต้องอัพดาบเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปเราเอาโยรุเข้ามาฟาร์มรู้ต้องอัพดาบเยอะๆแล้วก็อัพกับ defense ไปแล้วก็ melee ก็ต้องมีนิดนึงเพราะเราต้องเอา stamina ด้วยนะครับเดี๋ยวเราต้องไปหาดาบ saber เพื่อมาทำฮาคิสังเกตด้วยโปรเจกต์เรายังมีอีกเยอะเลยคือจ้า เราดูว่าเรามีดาบจะฟาร์มดีขึ้นไหม แต่ผมว่าก็ฟาร์มดีขึ้นนะถ้าเกิดมีดาบอะไม่ได้แย่การใช้ดาบฟาร์มว่าโอเคเลยอะ ถ้าเกิดยิ่งได้ดาบ saber มาด้วยแล้วก็ ยิ่งโอเคเลยอะ โอ้โอ้โอ้ตายเจ็บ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 ไม่เจ็บเจ็บ โอ้โหเกือบตายเกือบเดี้ยงเกือบเดี้ยงจะเดี้ยงซะแล้ว นี่ นี่นี่นี่ นี่ตีดิ ชอบตีจังเลยกันเราโอ้เจ็บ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  ชอบตีเจ็บเจ็บเจ็บจังเลยเข้าใจอะไรนะมันทำไมต้องตีเราด้วยอ่ะ โอ้ยตามไม่มีไม่มี ไม่มีรังแกกันอี ไม่มีรังแกกันดิเจ้าลิงเจ้าลิงจักจักเจ้าลิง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 ลิงลิงลิงดิลิงไม่ดิลิงเราเพื่อนกันนี่ลิง ลิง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 ต่อยเจ็บจัง ลิงต่อยโคตรเจ็บลิงสายพันธุ์แล้วเนี่ยโอ้ นี่ นี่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  นี่นี่ นี่ เลเวลจะ20แล้วนะครับเราไม่รู้ว่าเราต้องฟาร์มตรงนี้ถึงตั้งแต่แล้วก็เอาสักเลเวล20แล้วกันครับแล้วเราไปก็อดซิลล่ากันอ้าวผ่านผ่านผ่าน ผ่าน เดี๋ยวผมจะมีฟาร์มนอกรอบด้วยนะครับผมว่า จะบีบให้คลิปไม่หลาย EP เยอะเกินไปนะครับผมผู้ชมจะได้ไม่เบื่อกับซีรีส์นี้ด้วย ต้องอาจมีฟาร์มนอกรอบกันมั่ง <laughs> แต่ก็เดี้ยงอีกแล้วแล้วก็เดี้ยงอีกแล้วนะครับผม เราเหลืออีก3ตัวเพื่อที่จะได้ quest เราตายบ่อยมากเราไม่มีผลกินเลยถ้าเกิดเรามีผลโลเกียสักผลนี่การฟาร์มเราจะแบบโคตร easy แต่ตอนนี้เรามาโดยไม่มี Robux หรือไม่มีอะไรติดตัวเลยมาแบบตัวเปล่าๆเดี๋ยวว่า20อยากเดี๋ยวสัก20เวล20เราก็จะจบขอจบคลิปไปก่อนนะครับผมเพื่อเป็นการที่ให้คนดูดูคลิปไม่ยาวเกินไปแล้วก็ไม่เบื่อเกินไปด้วยนะครับผมก็มาตีแบบนี้เรื่อยๆนะครับผม คุณดูนะครับเดินครับแกเร็วก็น่าจะได้เวล20แล้วครับผม นี่ ปกติเลิกเลิกเยอะเอ้ย เอ้ยเอ้ยช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่าผลไหนเป็นผลที่ฟาร์มง่ายนะครับผมแล้วก็วันนี้เราก็มาที่จบคลิปกันดีกว่าเราไปจบกันบนเรือแล้วกันไม่เป็นไรเดี๋ยวตรงกลางดีกว่าขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผมอย่างน้อยเราก็ฝากกด sub กดไลค์ให้ทางผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากเฟซส่วนตัวแฟนเพจของร้านผมนะครับก็ช่อง YouTube ช่องนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
Now let me open the door. 溶け合って触れてあるわになるの今日は。